โอเคครับการแข่งขันเริ่มขึ้นแล้วครับเนี่ยฮะ อ่ะ สักหน่อยพี่ โอ้โหขอบคุณมากครับตายแล้วจ้านะมา การแข่งเริ่มขึ้นแล้วครับ RTAE ครับกับ RTAE ดูจากชื่อแคนนะแคนเดียวกันครับเหมือนเป็นแคนพี่แคนเดียวกันเลยฮะแล้วก็ทางด้านของทีมซ้ายมือครับอาริรุตเติ้ลนะเฮลมีพีดวิงเซโลเนี่ย E3 ครับในขณะที่ Panda Eye Ripper Back เบลเล่ครับอยู่ทางด้านของ E1 ครับการแข่งขันเริ่มขึ้นแล้วนะฮะดูรถถังกันสักเล็กน้อยครับมี tier 1เหมือนกันครับ1คัน T1 แล้วก็มีไทเกอร์นะในของทีม E3 ครับในขณะที่ทีม E1 ครับเอาทางด้านของ T29 มาแทนครับไทเกอร์นะครับโอ้โหมาดูกันครับเกมนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ แล้วนี่ครับเริ่มเกมมาก็อ้อมมาทางซ้ายมือเลยนะครับ เนี่ยอนุญาตปรับซีนกล้องเล็กน้อยนะมันสูงเกินไปนะ ว่าให้มันเท่ากันเนี่ย โอเค นี่ครับ ทางด้านE3 ครับเหมือนจะมาอ้อมมาดักรออยู่ตรงนี้ครับจุดนี้นะ E3 ครับมาดักรออยู่ตรงจุดนี้ครับจุดซ้ายมือเนี่ยครับ นะ ดูจากมุมระยะไกลนะฉากนี้ครับนี่นะเราใช้มุมมองแบบ bird eye view นะครับเนี่ยมันรออยู่ตรงนี้นะโผล่มานี่มียิงแน่นอนในขณะที่ด้านทีม E1 ครับอยู่ไหนก็ไม่รู้นะ แล้วทิ้งทางด้านของตัว T1 ครับไว้ที่ฐาน1ตัวนะครับอยู่นี่นะบนดอยเนี่ยครับ นี่ครับ มันเห็นกันนะครับว่าอยู่ตรงไหนนะจ๊ะ ก็ ยัง เริ่มเกมแรกๆนี่ฮะมันเป็นแค่3คนนี้ครับมันเลยทำให้การบุกกันเนี่ยครับมันอยากจะเริ่มในตอนท้ายครับแรกๆก็อาศัยการตั้งรับกันไปก่อนนะครับนะแล้วไทเกอร์2คันนี้ครับเป็นไทเกอร์ธรรมดาเลยครับ นะมีทาสีด้วยเนี่ย นี่ครับอ้อมมาทางซ้ายนะครับ ทางด้านของทีม E3 ครับอ้อมมาทางซ้ายครับ นะฮะอ้อมมากลับซ้ายนะครับ นี่ครับแล้วก็หยุดลงไปนะฮะ E3 เรียกพี่ได้ไหมนะครับ อ้อมมากราบซ้ายแล้วมาดักรออยู่ครับ นะ นี่ครับมาด้านกลับซ้ายนะท่าน E3 ในขณะที่ E1 มันล่องหนอยู่ครับไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน นะครับ ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนครับมันรถมันล่องหนได้ครับ นี่ครับขึ้นมาเรื่อยๆฮะ ก็ตอนนี้ครับเลยไปเกือบจะถึงทางด้านของด้านหน้าแล้วนะครับด้านจุดแคปเนี่ยด้านซ้ายยังไม่เจอเลยนะครับ ยังไม่เจอใครเลยครับ <laughs> นี่ครับ ตอนนี้ครับทางด้านของ E3 ครับอ้อมไปถึงเกือบด้านบนของรางรถไฟแล้วนะครับ ก็ยังไม่เจอนะไม่รู้ว่ามันล่องหนอยู่ที่ไหนนะครับสำหรับของทางด้านทีม E1 นะผมเรียก E1 กับ E3 แล้วกันเนาะ นะ นะขออนุญาตเรียก E1 กับ E3 แล้วกันครับ
ตะวานครับเลื่อยมันเจาะแล้วก็เรียบร้อยเป็นซิลเวอร์ซองของฮาจิเมะครับที่เก็บ
นี่ครับ
ทาง TA ไปได้อีกหนึ่งศพครับสกอร์ตอนนี้เป็น8-3ครับ
และทีม E1 ครับดูเหมือนว่ากำลังจะลุกคืบขึ้นมาด้านบนแล้วครับแล้วมากันแบบเรื่อยๆฮะ
อยากดูเต็มจอเหรอแป๊บนึง
นี่ครับเข็นมาเรื่อยๆด้านบนนะครับ มาสุดจอแล้วกำลังจะขึ้นมาแคปฐานแล้วก็ยังไม่เจอนะฮะไม่รู้ว่าพี่แกไปอยู่ที่ไหนครับนะสำหรับทีม E1 ครับ แล้วก็เอาน่าจะเป็นการแลกกันแคปฐานครับนะเห็นอย่างนี้นะครับขึ้นแต้มมาอย่างนี้นะครับ นะฮะแคปอยู่หนึ่งตัวครับที่ฐานของตัวเองนะฮะไปดูก่อนว่าอยู่ตรงไหนน่าจะอยู่แถวนี้เลยครับแต่ปัญหาไม่เจอนะ นี่ครับฐานโดนแคปอยู่ครับแล้วมีทีหนึ่งสเกลอยู่ครับนี่ครับ และทางด้านของทีม E3 ก็กำลังจะแคปด้านบนแล้วนะครับ นี่ อ้าวเจอเลยครับอยู่ตรงนี้เองรถมันล่องหนอยู่แล้วก็ยิงหน้าของแบ็คเบเล่ตายไปแล้วครับแล้วเจอครับข้างหน้าไทเกอร์ครับโอ้โหอยู่ด้านหน้าครับโอ้แล้วโดนยิงไป1ทีครับแลกกัน cap ฐานครับโอ้แล้วตอนนี้ทีมไม่มีตัวไหนกันนะทีม E3 ครับและเวลาเหลือประมาณ1นาทีเศษครับนี่ฮะแล้วก็ขึ้นมา cap ฐานแลกกันครับ ปล่อยฐานโล่งครับน่าจะต้องการบวกตรงจุดนี้เลยปล่อยฐานโล่งนะน่าจะเอาชนะจุดนี้ให้ได้นะ และนี่ครับยังบวกกันอยู่นะตอนนี้ทางด้านของทีม E3 นี่ครับยังอยู่กันครบถ้วนเลยเลยครับแล้วก็โอ้โห โผล่มาแล้วครับเป็นรถถังหนักนะครับที่ไป cap ฐานนะนี่ครับ Panda Eye ครับนะไทยที29ครับ cap ฐานอยู่แล้วมัน73 74 75ในขณะที่ทางด้านทีมของไอริเตันครับนะ E3 cap 2ครับ cap 1เจอ cap 2ครับดูกันว่าจะเป็นอย่างไรแล้วเป็น83 84 85 86 87ไปแล้วครับแล้วเนี่ยเล่นแผน cap ฐานกันครับผมนะ camping อย่างนี้เลยทีเดียวครับแล้วก็94 95แล้วครับผมโอ้โหเวลาน่าจะจบลงไปแล้วนะ เกมแรกครับนะเป็นทางด้านของทีม E1 ครับ E1 ครับผมนะเป็น E1 ครับที่ชนะไปนะครับด้วยการ cap ฐานนะครับจบไปแล้วนะครับโห อย่างนี้เลยนะครับพี่แกเล่นกันอย่างนี้นะฮะ สวัสดีครับคุณกระจรนะฮะคุณดราเก้นนะครับเกมแรกนะ RTA E1 ครับเป็นฝ่ายชนะไปครับผมนะ โอเคครับ ทางที่2ครับเฮลมาสดอร์ครับ นี่ฮิลมิดอฟนะครับ นี่ ชิงตึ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 ง นะมีการแซวกันเล็กน้อยนะครับโอ้แล้วคู่นะเพราะว่าทั้งคู่เป็นแคลนเดียวกันนั่นเองนะครับ นะให้เวลาทำใจเอ้ย